ค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง เอส พี Max High นะคะ วันนี้ก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็น Toyota FORTUNER เข้ามาจัดความหล่อให้รถด้วยการเปลี่ยนแม็กยาง เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะ ว่าเป็นแม็กยางยี่ห้ออะไรค่ะ ค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นแม็กกับยางที่จะใส่กับ Toyota FORTUNER นะคะ เป็นแม็ก ที อี สามเจ็ด SUV ขอบ สิบแปดคูณเก้า นิ้ว ออฟ ศูนย์หก รู หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เป็นสีทองหยอดแดงนะคะ งานไทยมาพร้อมยางโตโยไทยรุ่น เอส ที สาม ไซส์ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด ด้วยลวดลายยางก็จะเป็นลายลูกศรลายสปอร์ตนะคะ สำหรับลูกค้าท่านอื่นที่สนใจสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือว่าทักแฟนเพจได้เลยค่ะ หรือจะแวะมาที่ร้านก็ได้นะคะ ร้านตั้งอยู่ถนนราชพฤกษ์ก่อนถึงวงเวียนพระรามห้า เดี๋ยวทางร้านจะแปะแผนที่ไว้ให้ท้ายคลิปค่ะ นี่นะคะสำหรับลูกค้าที่เข้ามาจัดความหล่อให้รถด้วยการเปลี่ยนแม็กยางนะคะ ทางร้านก็มีของแถมให้ไม่ว่าจะเป็นน็อตแหวนกันสั่นฝาครอบคาลิปเปอร์นะคะ พร้อมตั้งศูนย์ให้ครบเซตนะคะ ลูกค้าสามารถโทรมาสอบถามได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับ Toyota FORTUNER ที่เข้ามาจัดความหล่อให้รถด้วยการเปลี่ยนแม็กยางก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทางร้านได้แนะนำเป็นล้อ ที อี สามเจ็ด SUV ขอบ สิบแปดคูณเก้า นิ้ว ออฟ ศูนย์หก รู หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เป็นสีทองหยอดแดงงานไทยนะคะ มาพร้อมยางโตโยไทยรุ่น เอส ที สาม ไซส์ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะคะ สำหรับลูกค้าท่านอื่นนะคะ ที่สนใจสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะ คลิปนี้ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้า Toyota FORTUNER มาก ๆ ที่เลือกใช้บริการร้าน เอส พี Max High สวัสดีค่ะ